แอฟ ทักษอรเล่าตอนเลิกสงกรานต์บางคนอยากรู้บางคนอยากซ้ำค่ะ ออกมาเปิดใจเต็มๆในรายการป่าเต็ดทอล์กสำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอรได้เล่าถึงเรื่องราวความรักในอดีตกับสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าตลอดชีวิตไม่เคยเจออุปสรรคมาเจอปัญหาชีวิตคู่ ชีวิตคู่ที่หนักที่สุดในชีวิตโดยแอฟได้เล่าว่าได้เผยผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วได้อย่างไรการเห็นครบจะทำให้เราตัดสินใจได้มั่นใจแล้วพลาดน้อยที่สุดเสียหายน้อยที่สุดแน่นอนว่าเราเจอปัญหามันต้องเกิดความเสียหายทำยังไงให้เราบาดเจ็บน้อยที่สุดและทำให้เรารู้สึกตัดสินใจได้มั่นใจอย่างถูกต้องซึ่งก่อนตัดสินใจเราต้องมองเห็นปัญหานี้ให้ครบทุกด้านแต่ตอนที่เราจมอยู่กับปัญหาใดปัญหาหนึ่งเราก็มักจมอยู่กับมุมของตัวเองแต่คุณพ่อคุณแม่อาจารย์เพื่อนสนิทก็จะขยายมุมมองให้เราเอ๊ะหรือเขามีมุมแบบนี้หรือเรายังขาดมุมไหนอีกหรือไม่อะไรอีกหรือเปล่าไม่อย่างนั้นเราก็กำลังอินอยู่กับปัญหาเราจะเห็นแต่มุมของเราเห็นแต่แบบนี้คุณพ่อคุณแม่แอฟก็ยังพยายามมองในมุมของฝั่งตรงข้ามว่าเฮ้ยแต่ถ้าเขาเป็นฝั่งตรงข้ามเขาเห็นเราแบบนี้นะเรายังบกพร่องตรงไหนอีกหรือไม่เราพยายามทำมันอีกไหมหรือเรายังขาดอีกเราทำให้มันถึงที่สุดแล้วหรือยังคุณพ่อคุณแม่ก็ยังบอกชัดๆเลยว่าคิดอย่างเดียวไม่ได้บางทีเราต้องคิดไปเองนั่งเขียนออกมาเลยว่าเวลามันเขียนแล้วมันเห็นตนเองจริงๆบางเรื่องที่อินไม่กล้าเขียนรู้สึกอายตัวเองค่ะมันไร้สาระเกินไปหรือบางจุดที่เขียนแล้วรู้สึกว่ามันน่ากลัวรู้สึกไม่แน่ใจว่าเราทำมันได้จริงๆหรือไม่สมเหตุสมผลที่จะเขียน ก็แปลกบ้างที่บางเรื่องเรากล้าคิดมันว่าสมเหตุสมผลพอจะรู้สึกก็ไม่ขนาดนั้นทำให้เราได้เห็นรอบด้านทำดีที่สุดแล้วหรือยังยังมีอะไรที่ทำไปได้มากกว่านั้นไหมถ้าทำได้มากกว่านั้นแอฟก็จะทำมันอีกจนไปถึงจุดที่ว่ามันมากกว่านี้ไม่ได้แล้วไม่มีช่องอะไรให้แอฟได้ทำแล้วแอฟจึงมั่นใจในการตัดสินใจจึงเป็นการมาตัดสินใจค่อนข้างจะนิ่งผ่านมาช่วงระยะเวลาหนึ่งหากย้อนกลับไปจึงไม่เสียใจทุกวันนี้ก็ไม่รู้สึกว่าจะเบลมเราหรือเบลมใครทั้งสิ้นค่ะซึ่งทุกอย่างเป็นประสบการณ์ทำให้เราได้เรียนรู้เป็นรสชาติของชีวิตสุดท้ายไม่ว่าแอฟหรืออันนี้ก็จะเอ่ยชื่อก็ได้เป็นคุณสงกรานต์แอฟเชื่อเหลือเกินค่ะว่าทั้งแอฟและเขาได้เรียนรู้อะไรในช่วงชีวิตนั้นก่อนจะเจอเหตุการณ์นั้นเราก็เคยมีความสุขมาก่อนแล้วทุกวันนี้ถามกันมากบางคนก็อยากรู้หรือบางคนก็อยากซ้ำเห็นไหมวันนั้นบอกแล้วไม่น่าเลือกแบบนี้ไม่ค่ะหากย้อนกลับไปในวันนั้นแอฟก็คงยังจะเลือกแบบนี้อยู่ค่ะ